เกิดอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำต่อหน้าต่อตาผู้ใช้รถใช้ถนนหมายเลข ยี่สิบสอง ถนนนิตโยอุดรสกล บริเวณนิคมหนองตาลตำบลโพนงานโพนงามอำเภอหนองหานอุดรนะครับ โดยรถคันเกิดเหตุเป็นรถกระบะอิซูซุสีบรอนซ์เงินทะเบียนอุดรธานี เสียหลักชนเสาหลักลายพลิกหลายตลบตกอยู่ในร่องกลางถนน ภายในรถมีผู้โดยสารพยายามตะเกียกตะกายออกมา และพบว่ามีเครื่องยนต์ของรถสิบล้อตกอยู่กลางถนนนะครับ และมีคราบน้ำมันเต็มบริเวณที่เกิดเหตุด้วย ขณะเดียวกันก็มีเรื่องที่น่าชื่นชมครับ เมื่อผู้ใช้รถใช้ถนนที่ขับตามคันที่เกิดเหตุ ต่างพากันจอดรถริมถนนวิ่งกรูเข้าไปช่วยเหลือคนที่ติดในรถ ทราบว่าเป็นผู้หญิงสองคน พลเมืองดีได้ดึงกระจกหน้ารถที่แตก ก่อนพาสองชีวิตที่ติดอยู่ในรถออกมาได้อย่างหวุดหวิด หวั่นรถเกิดประกายไฟและลุกไหม้เพราะมีคราบน้ำมันเต็มถนน หนึ่งในผู้บาดเจ็บบอกว่าลูกสะใภ้พาไปเอาเครื่องยนต์รถสิบล้อที่โรงกลึงในตัวเมืองอุดร จากนั้นพากันไปซื้อของที่ตลาดโบเบ้แล้วก็จะพากลับบ้านที่บ้านหนองสะปาอำเภอหนองหาน ถึงที่เกิดเหตุไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นได้ยินเสียงคลืนและรถตกล่องกลางถนน ตนตกใจมากทำอะไรไม่ถูกคาดว่าลูกสะใภ้อาจจะหลับใน ต่อมาหน่วยกู้ชีพอบตโพนงามและ วี อาร์ กู้ภัยหนองหานได้มาช่วยนำส่งโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วนเพราะคนขับได้รับบาดเจ็บพอสมควรครับ
รถมีกล้องบ่ครับ บ่ ว่า
ตอนไปเอาเชียงมันลูกมัน อันทั้งอึดนอนเพิ่นก็ไปซื้อไปโบเบ้แม่ก็บ่ได้ไปซื้อของไปซื้อเชียงโบเบ้โอ้ยยังไง
สิไปหนองหาน
สิเข้าไปหนองหานใช่บ้านนี่ล่ะโรงงานน้ำตาลนี่ล่ะ
อ๋อเอารถไป รถเครื่องสิบล้อแม่นบ่ครับนี่
ค่ะเพราะว่าไปเอาลงกึ่งแล้วลูกเพิ่นอยากไปโบเบ้
อืมเราง่วงนอนบ่ฮึ
ไปสิง่วงนอนนั่นล่ะยังกับบ่พาแม่พาเมีย